พี่ภูมิทำอะไรอยู่อ่ะ นั่งอ่านศึกษาตำราจีนอยู่เหรอ
ดูข่าวอยู่เขาบอกว่าเด็กติดในรถเสียชีวิตอีกแล้วเนี่ยดูดิ
ค่ะว่าส่วนใหญ่แล้วเด็กที่เสียชีวิตในรถเนี่ยเกิดจากความร้อนสูงและขาดอากาศหายใจ ยิ่งติดอยู่ในรถนานเท่าไหร่อุณหภูมิในรถยิ่งสูงขึ้นและร่างกายเด็กเนี่ยร้อนเร็วกว่าผู้ใหญ่ 3-5 เท่าเลยนะคะ เด็กๆฟังเอาไว้นะคะ ถ้าเราติดอยู่ในรถนาน เราจะร้อนอึดอัดหมดสติและอาจจะเสียชีวิตได้ เมื่อเราติดอยู่ในรถโดยเฉพาะรถตู้ ประตูหลังอาจจะหนักเกินไป เปิดไม่ได้ ให้เราปีนมาข้างหน้าสุดเลยค่ะจำสัญลักษณ์สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ให้เรากดเปิดไปเลย ตัวเนี้ยคือไฟฉุกเฉินไว้สำหรับขอความช่วยเหลือ ให้เราบีบแต่ถ้าบีบแล้วมีเสียงดัง ให้บีบเยอะๆเลยนะคะ ถ้าเปิดกระจกได้ก็ให้เปิดกระจกค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วรถที่เป็นกระจกไฟฟ้าหลาย ๆ รุ่น จะเปิดไม่ได้ค่ะ ถ้ายังไม่มีใครมาช่วยก็ให้เปิดประตูรถลงมาค่ะ
เอ้าเปิดประตูได้นี่ทำไมไม่เปิดประตูรถแต่แรก
ก่อนที่จะเปิดประตูรถเนี่ยให้ทำตามขั้นตอนช่วยเหลือที่บอกไปข้างต้นก่อนค่ะ เพราะบางทีเนี่ยคนขับเขาอาจจะจอดแวะเข้าห้องน้ำเฉยๆก็ได้ ถ้าเป็นรถของที่บ้านเราเองเนี่ยเด็กๆก็น่าจะเปิดประตูเองได้ อย่างรถที่บ้านกล้วยคันนี้เปิดล็อกตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเปิดประตูออก แต่รถบางรุ่นอาจจะมีหมุดล็อกอยู่บริเวณนี้ ล็อกหน้าตาแบบนี้น้องๆก็ดึงขึ้นแล้วเปิดประตูได้ค่ะ แต่ถ้าเจอตัวล็อกจมแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเป็นตัวล็อกจากโรงงานเราสามารถดึงประตูเปิดแบบนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าทำมาหมดแล้วคนมาช่วยก็ยังไม่มา ประตูรถก็เปิดไม่ได้ ให้ทุบกระจกขอความช่วยเหลือ แต่ถ้าทุบแบบนี้เสียงจะไม่ค่อยดังค่ะ หาเศษเหรียญในรถหรือวัสดุที่แข็งสักหน่อยอย่างกล่องดินสอ แล้วเคาะไปที่กระจก สังเกตว่าเสียงจากการใช้เหรียญเคาะจะดังกว่าใช้มือเคาะค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าว่าเด็กจะเอาตัวรอดได้ยังไง นั่นคือผู้ใหญ่จะต้องไม่ประมาทค่ะ